ครับ สวัสดีครับ จะมาขอรีวิวรถขุดอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถขุด KUBOTA สี่จุดห้า ตันนะครับ รุ่น ยู สี่สิบห้า คันนี้บูมยาวอาร์มยาวมากนะครับ เหมาะสำหรับการขุดคลองล้วงลึกๆได้เลยนะครับ รถขุด KUBOTA ยู สี่สิบห้า คันนี้ใช้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เครื่อง KUBOTA รุ่น วี สองสองศูนย์สาม นะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ รุ่นนี้มีโหมดปั๊มนิ้ว control น้ำมัน ปั๊มนิ้วนาชิลูกใหญ่มากๆนะครับคันนี้ทำงานว่องไวทำงานหนักสบายๆเลยครับ ในคลิปก็ทำการกดยกตัวลอยนะครับ หมุนตัวไปมาให้รู้ว่าแรงดีแค่ไหนนะครับ เรื่องความร้อนเรื่องโหลดไม่ต้องกลัวครับ เราลองหมดแล้วครับ ผ่านสะดวกแน่นอนครับ ใช้งานยาวๆได้เลยนะฮะ แท็กเหล็กหนาใบสวยนะครับ เป็นของใหม่นะครับ ผ่านหน้าดินก็สวยนะครับ บุ้งกีเป็นบุ้งกีใหม่นะครับ กว้าง ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ โอ้ครับ ในคลิปก็โชว์การทำงานดูนะครับ แรงดีมากๆนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ KUBOTA ยู สี่สิบห้า ถ้ารุ่นนี้อีกคันหนึ่งมีเป็นแบบตู้เก๋ง เราเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ มีสองคันที่เลือกนะครับ ทั้งตู้เก๋งและแบบเสาหลังคานะครับ ลูกค้าถ้าใดสนใจก็ขอเชิญมาทดสอบที่ร้านได้นะครับ อุดมยนต์มอเตอร์นะครับ พุทธมณฑลสายห้าจังหวัดนครปฐม KUBOTA ยู สี่สิบห้า ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ